สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ ปามาหาหมู่กินตำส้มค่ะ ตำข้าวปุ้นใส่แครอทค่ะ แล้วก็ซีฟู้ดนิดหน่อย มีปิ้งส้มนำค่ะ ส้มหมูส้มเนื้อเนาะบัดนี้ เอาใส่ตู้แข็งไว้แล้วกะ จนลืมคาวค่ะ กินได้บ่เนี่ยตอง เฮ็ดเลียนแบบแบบที่เฮาซื้อเขามานะคะ ตองนี่พันหลายอยู่ แต่ว่าเอาออกไปแล้วค่ะ ก็เลยเหลือแค่นี้ มาค่ะ หาแนวมากินนำกัน กล้องบ่โฟกัสบ่ค่ะ แสงมันจ้านะคะเนาะ ข้าวปุ้นอีก มันก็ขาว ตอนเทออกจากครกนะคะ ยังร้อนๆ อยู่ค่ะ ข้าวปุ้นอายออก เป็นวินๆ นะคะ เป็นซีเรียสลงกระเพาะบ่ เป็นอยากกินบักส้มนะคะ กินส้มไปแล้วลูกหนึ่ง อยู่ๆ ก็เป็นอาการแบบว่า น้ำลายสอ จะกินอีหยังที่ส้มๆ เปรี้ยวๆ นะคะ แล้วก็เกิดอาการที่แบบว่า ผะอืดผะอมนะคะ ตอนนั้นปาตากแดดอยู่ข้างนอกเนาะ แล้วทีนี้ปารู้สึกผะอืดผะอมนะ ปาก็เลยวิ่งไปแบบอกอักนิดนึง คิดว่าคือสิ <laughs> บ่เป็นหยังหรอกนะคะนะ อาจจะบ่รู้กัน ว่าสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ มันเคยเป็นอยู่ค่ะตอนนั้น เมื่อหลายปีก่อน ก่อนมีลูกนะคะ ปาเข้านอน 3 ทุ่ม แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ปาฮ้องมาบอกแฟนว่า ปาดบักนาว สไลด์บักนาว ตอนน้อยๆ มาให้แหน่ ชิ้นน้อยๆ กับเกลือ เกลือเอาโรยข้าง หรือเอาโรยใส่บักนาวอะ แล้วทีนี้แฟนก็บ่ได้ถามหยังเลย เห็นปาแบบว่า บอกว่าเร็วๆ อะนะคะ เพิ่นก็งงอยู่ว่าปาขอตอนที่ปาเขาไปนอนแล้วนะคะเนาะ พอเพิ่นไปปาดมาให้ ใช้เวลาประมาณ 5-6 นาทีอะค่ะ ไปปาดมาให้ ปาได้กินแล้วค่อยรู้สึกโล่งนะคะ เพราะว่าน้ำลายไหลเนาะค่ะ แบบบ่หยุดเลย แบบจะผะอืดผะอมเลยหยังค่ะ โอ้ย เว้ายามกินนะคะ แต่ว่าพูดถึงว่าอาการนี้มันแปลกๆ นะคะ น้องหมาค่ะ เผ็ดด้วยเนี่ย ตาเหลี่ยมลอกลออยู่ค่ะ ตาเป็นประกายเลย มองลงไปมืดๆ ใต้โต๊ะ นานแล้วไม่ได้กิน เห็นพี่นกกี้ผู้ติดตามกัน เขียนบอกว่าอยากกินไอศกรีมถั่วแดง ปาคิดไม่ออกว่าไอศกรีมถั่วแดงคืออะไร ไปเปิด YouTube ดู อ๋อ เราเคยกิน แต่ว่าเราไม่ค่อยได้กินรสนี้ เราก็เลยจำไม่ได้ว่ามันลักษณะยังไง เป็นไอศกรีมแบบนุ่มๆ หรือว่าแข็งๆ นะคะ เคยกินสองสามครั้ง <laughs> เป็นแท่ง ไม้ มีถั่วแดงอยู่บน ในตัวไอศกรีม หรือไม่งั้นก็จะเยอะๆตรงหัวไอศกรีม ก็อยากอยู่นะ เวลาไปร้านเอเชียไม่ค่อยได้ซื้อเลย เพราะว่ากว่าจะถึงบ้านมันก็ อาจจะละลายเนาะ แต่ว่าถ้าจะซื้อจริงๆก็ได้อยู่ ลางเทื่อก็คิดด้วยค่ะมันจะละลายตอนที่ว่าเขาขนส่งขนย้ายบ่นะคะ แต่ว่าเขาก็มากับกล่องแข็งกล่องแช่เย็นเนาะ น้องหมาวนเวียนอยู่ข้างล่างค่ะ กินตรงนี้ดีหน่อยเขาไม่ยุ่งมาก แต่เขาก็จะเดินทำเสียง นั่นแหละค่ะ การเฮ็ด YouTube หรือว่าการเฮ็ดเพจอหย่างที่แบบเกี่ยวกับอะไรก็ได้ ไม่ปังวันนี้ก็ปังวันหน้าหมายว่า เวลาคนอยากรู้อะไรเขา search หาใช่ไหมคะ search หาข้อมูล search หา ความรู้ หรือว่าความเพลิดเพลินแล้วแต่ว่าใครจะ search หาจะค้นหาคำไหนเนาะ อย่างสมมติ ปลาหมึกบลูริง ถ้าใครมีก็ทำเป็นคลิปได้นะ แต่ไม่ใช่เอามากินเด้อ <laughs> ปลาหมึกนั่นขึ้นชื่อว่าปลาหมึกอันตรายแม่นบ่คะ ที่ปักอ่านเบิ่ง อย่างเช่นมีอันนี้ ก็เราสามารถเอาไปทำอะไรได้ล่ะ Är det mer att göra där?
Hæ? Nei, litt.
Det friskar mig.
Mm. Ok.
<laughs> Otroligt.
Ja, det kan man trygt si.
หืม กินหมดแล้วบ่ Spiser fisk อยู่ เริ่มปีนแล้วลี Vill du att jag ska laga något eller?
Ja, gjerne litt mat, ja.
Nå da?
Nei, det er ikke bare å lage.
ดังไหมฟุตฟิตฟุตฟิต Kan du rope henne bort? Umulig å være fred. <laughs> Spesielt når jeg spiser.
Ja, det var det, da.
Kan ikke du ta og spise snacks?
<laughs> Jeg mener det.
เอากระเทียมให้ดูนะคะ กระเทียม 3 วัน Veldig fornøyd 3 คืน แช่ อันนี้ก็ทำเป็นคลิปได้ <laughs> นั่งจ้องหน้ากัน ผมไม่กินผัก ชิ้นเล็กๆ ติดคอไม่ได้แข็ง Jag vet inte vad jag ska laga, ja. No idea.
Nei, nei, du finner på noe.
Du vill ikke ha suppe?
Mm.
Du vil ikke ha suppe?
Hva som helst, holdt jeg på å si. Nei, ikke hva som helst, da, men som du vet at jeg liker.
<laughs> Hva som helst.
เดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารให้พ่อก่อน ว่าพ่อจะได้อะไรกิน แฟนตามใจนะคะ วันนี้บอกว่าให้เธอทำอาหารอะไรก็ได้ที่เธออยากจะทำให้ฉันกิน <laughs> นี่แหละค่ะ การตามใจสปอยนะคะ ก็จัดสลัดให้ แล้วก็มีมะเขือเทศย่างในกระทะ สลัดผักสดเนี่ย สลัดอย่างเดียว แล้วก็หมูชิ้นหนึ่งนะคะ ก็เป็นอาหารเที่ยงเนาะ แล้วก็อันนี้ใส่สลัด เกลือพริกไทย แล้วก็น้ำมันนะคะ คลิปนี้สวัสดีนะคะ ลาก่อนนะคะ ตอนที่แฟนปานั่งอยู่ข้างๆเนาะค่ะ เปาก็บ่ได้เว้าเนาะ ในคลิปแล้วเนาะ ตอนที่เพิ่นเข้ามาแล้ว เพราะว่าเขาจะรู้สึกตลกเนาะ มิติใหม่ของการทำคลิป นั่งกินให้คนดูนะ <laughs> นั่นแหละค่ะ เราต่างมีมิติใหม่นะคะเนาะ ทุกคนนะมานั่งดูคนกิน แล้วก็มานั่งกินให้คนดู มีสองอย่างนะคะเนาะ <laughs> เอาไปเสิร์ฟกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้สวัสดีนะคะ บายค่ะ ครัวยังบ่เก็บอยู่นะคะ